สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 12 กันยายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ หุ้นไทยจะมีให้ชมวันละ2 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ4 คลิปนะอันนี้รอบเช้า 10:05 น.นะครับเราก็จะรู้ผลเลขช่อง9นะครับเลขของช่อง9นะตลาดทรัพย์ของช่อง9นะครับประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะชมกันไปด้วยคุยกันไปด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใจร้อนก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ1 2นะครับ1กับ2นะ ลอง0นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูตัวนั้นนะครับ5 1เอ้ยไม่ใช่6 1 7 1 8 1นะครับเด่นนั่นนี่นะ6 2 7 2 8 2อันนี้เด่นนะครับ ส่วนตัวรองก็6 0 7 0 8 0นะครับส่วน5ใครชอบก็เอามาใส่ได้นะครับนี่5 6 7 8นะครับประมาณนี้มันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับชุดเจาะนะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ให้ใส่ทั้ง3ตัวเลย6 7อันนี้คืออะไร1 6 1 7 1 8 1 6 2 7 2 8 2ใช่6 0 7 0 8 0นะครับใช่แล้วล่ะครับ ว่าทำผิดนะครับเราขอเน้นที่1แล้วกันนะครับ1ตรงนี้นะ1ตรงนี้นะครับส่วน2กับ0นี่ใครชอบก็จัดไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้คือชุดวินนะครับประมาณนี้นะครับ ขอเน้นที่1นะครับ1รูดวิ่งนะครับ1นะครับตามนี้เลยนะครับหุ้นไทยเช้า 10:05 น.นะครับจดเอาเลยครับ ติ๊ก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 ไว้นะครับตัวไหนเด่นนะครับประมาณนี้เลือกให้ได้3ระดับนะ ระดับที่1ก็คือชุดเน้นระดับที่2กับชุดรองระดับที่3ก็กันตัวกันไว้เป็น3ระดับนะครับ มากกลางน้อยอะไรเงี้ยนะครับตามอัตราส่วนนะครับ จดทันอยู่เนาะ6 1 1 6 6 7 1 1 7 8 1 1 8ครับ6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8นะเป็นตามนี้ใครจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับการมันแฉลบ8 8 3ก็ได้ 8 3อ๋อ1 2 3ถูกต้องแล้วครับตามนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็ สีส้มสดสวยสดสวยนำโชคของดีๆมาให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ